ชั้นที่ 11 อสัญญีสัตตาภูมิ ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้หาสัญญามิได้ คือมีแต่รูป พรหมโลกชั้นที่ 11 อสัญญีสัตตาภูมิ เป็นที่อยู่ของพระพรหมผู้อุบัติเกิด ด้วยอำนาจแห่งสัญญาวิราคาภาวนา เสวยสุขอันประณีตนักหนา เคยเจริญภาวนากรรมบำเพ็ญสมถกรรมฐาน จนได้สำเร็จจตุตถฌาน อันเป็นรูปฌานขั้นสูงสุด สถิตอยู่ในปราสาทแก้ววิมานอันมโหฬารกว้างขวาง มีบุพชาติประดับประดาเรียบไม่รู้แห้งเหี่ยว มีหน้าตาสวยสง่าอุปมากังรูปพระปฏิมากรพุทธรูปทองคำขัดสี แต่มีอิริยาบถไม่เหมือนกัน บางองค์นั่ง บางองค์นอน บางองค์ยืน มีอิริยาบถใดก็เป็นอย่างนั้นตลอดไป ไม่เคลื่อนไหวจากสู่ทั้งสอง ก็มิได้กระพริบเลย สถิตเสวยสุขเป็นประดุจรูปปั้นอยู่อย่างนั้นชั่วกาล มีอายุแห่งพรหมประมาณ 500 มหากัป ชั้นที่ 12 อวิหาสุทธาวาสภูมิ ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้ไม่เสื่อมคลายในสมบัติแห่งตน สูงขึ้นไปจากอสัญญีสัตตาภูมิประมาณ 5,508,000 โยชน์ เป็นที่อยู่อันบริสุทธิ์แห่งพระพรหมอนาคามีอริยบุคคล ที่ไม่ละทิ้งสมบัติ เป็นผู้มีวาสนาบารมี กิเลสธุลีเหลือติดอยู่ในจิตสันดานน้อยมาก ด้วยได้เคยเป็นสาวกแห่งพระพุทธองค์ พบพระบวรพุทธศาสนาแล้ว มีปกติเห็นภายในวัฏสงสาร อุตสาหะจำเริญวิปัสสนากรรมฐาน จนยังตติยมรรคให้เกิดในขันธสันดาน ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีอริยบุคคล และในขณะที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปรากฏว่าเป็นผู้มีวิริยินทรีย์ คือมีวิริยะแก่กล้ากว่าอินทรีย์อย่างอื่น มีอายุแห่งพรหมประมาณ 1,000 มหากัป ชั้นที่ 13 อัตตปาสุทธาวาสภูมิ ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้ไม่เดือดร้อนกับใคร สูงขึ้นไปต่อจากอวิหาสุทธาวาสภูมิขึ้นไปอีกประมาณ ได้ 5,508,000 โยชน์ เป็นที่อยู่อันบริสุทธิ์แห่งพระพรหมอนาคามี ผู้ละดึงซึ่งเป็นกิเลสอันทำให้จิตเดือดร้อน ทั้งทางกาย วาจาและใจเลย ย่อมเข้าฌานสมาบัติหรือผลสมาบัติอยู่เสมอ นิวรณธรรม ซึ่งเป็นกิเลสอันทำให้จิตเดือดร้อน ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นจิตใจของท่านเหล่านั้นจึงมีแต่สงบเยือกเย็น ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีอริยบุคคล และในขณะที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปรากฏว่าเป็นผู้มีวิริยินทรีย์ คือมีวิริยะแก่กล้ากว่าอินทรีย์อย่างอื่น มีอายุแห่งพรหมประมาณ 2,000 มหากัป ชั้นที่ 14 สุทัสสาสุทธาวาสภูมิ ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้มีความเห็นหรือสภาวธรรมอย่างแจ่มแจ้ง สูงขึ้นไปต่อจากอัตตปาสุทธาวาสภูมิขึ้นไปอีกประมาณ ได้ 5,508,000 โยชน์ เป็นที่อยู่อันบริสุทธิ์แห่งพระพรหมอนาคามี ผู้มีความแจ่มใสสามารถเห็นสภาวธรรมได้โดยแจ้งชัด เพราะบริบูรณ์ด้วยประสาทจักษุ ทิพจักษุ ธรรมจักษุ และปัญญาจักษุ จึงเห็นสภาวธรรมได้แจ่มใส ชัดเจน ท่านเหล่านี้เคยเป็นพระสาวกแห่งพระพุทธองค์ อุตสาหะจำเริญวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถยังตติยมรรคให้บังเกิดในขันธสันดาน ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีอริยบุคคล และในขณะที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปรากฏว่าเป็นผู้มีสตินทรีย์ คือมีสติแก่กล้ากว่าอินทรีย์อย่างอื่น มีอายุแห่งพรหมประมาณ 4,000 มหากัป ชั้นที่ 15 สุทัสสีสุทธาวาสภูมิ ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้มีความเห็น หรือสภาวธรรม อย่างแจ่มแจ้งยิ่ง สูงขึ้นไปต่อจากสุทัสสาสุทธาวาสภูมิขึ้นไปอีกประมาณ ได้ 5,508,000 โยชน์ เป็นที่อยู่อันบริสุทธิ์แห่งพระพรหมอนาคามี ผู้มีความแจ่มใสมากกว่า มีประสาทจักษุ ทิพจักษุ ปัญญาจักษุ ทั้งสามนี้มีกำลังแก่กล้ากว่าพระพรหมในสุทัสสาสุทธาวาสภูมิ ทำให้ท่านมีความเห็นในสภาวธรรมได้ชัดเจนแจ่มใสยิ่ง ท่านเหล่านี้เคยเป็นพระสาวกแห่งพระพุทธองค์ อุตสาหะจำเริญวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถยังตติยมรรคให้บังเกิดในขันธสันดาน ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีอริยบุคคล และในขณะที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปรากฏว่าเป็นผู้มีสมาธินทรีย์ คือมีสมาธิแก่กล้ากว่าอินทรีย์อย่างอื่น มีอายุแห่งพรหมประมาณ 8,000 มหากัป ชั้นที่ 16 อกนิฏฐสุทธาวาสภูมิ ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้ทรงคุณพิเศษไม่มีใครเป็นรอง สูงขึ้นไปต่อจากสุทัสสีสุทธาวาสภูมิขึ้นไปอีกประมาณ ได้ 5,508,000 โยชน์ เป็นที่อยู่อันบริสุทธิ์แห่งพระพรหมอนาคามีอริยบุคคลทั้งหลาย ที่มีวาสนาบารมีมีกิเลสธุลีเหลือติดอยู่น้อยนักหนา โดยท่านเหล่านี้เคยเป็นพระสาวกแห่งพระพุทธองค์ อุตสาหะจำเริญวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถยังตติยมรรคให้บังเกิดในขันธสันดาน ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีอริยบุคคล และในขณะที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ปรากฏว่าเป็นผู้มีปัญญินทรีย์ คือมีปัญญาแก่กล้ากว่าอินทรีย์อย่างอื่น ฉะนั้นท่านพระพรหมอนาคามีบุคคลที่อุบัติเกิดในอกนิฏฐะพรหมโลกนี้จึงมีคุณสมบัติวิเศษยิ่งกว่าบรรดาพระพรหมทั้งสิ้นในพรหมโลกทั้งหลาย รวมทั้งสุทธาวาสพรหมทั้งสี่ที่กล่าวมาแล้ว มีอายุแห่งพรหมประมาณ 16,000 มหากัป พรหมโลกนี้มีพระเจดีย์เจ้าองค์สำคัญ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงว่าเป็นพรหมโลกที่เคารพนับถือพระบวรพุทธศาสนา องค์หนึ่งมีนามว่าทุสเจดีย์ซึ่งเป็นที่บรรจุผ้าขาวของพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งทรงเสด็จออกผนวช โดยพระพรหมทั้งหลายได้นำบริขารและไตรจีวรลงมาถวาย และพระองค์ได้ถอดผ้าขาวที่ทรงอยู่ยื่นให้พระพรหมจึงรับเอา และนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ที่นฤมิตขึ้นนี้ และเป็นที่สักการะบูชาของพระพรหมทั้งหลายในปัจจุบัน พระพรหมอนาคามีทั้งหลายในสุทธาวาสพรหมแรกทั้งสี่หากยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพาน พอสิ้นพรหมยุอายุไข ก็ต้องจุติจากสุทธาวาสภูมิที่ตนสถิตอยู่ มาอุบัติในชั้นที่ 16 นี้ เพื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์และดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานโดยทั้งสิ้น จึงอาจกล่าวได้ว่าอากานิฏฐสุทธาวาสพรหมภูมินี้ เป็นพรหมภูมิที่มีศีลคุณ สมาธิคุณ ปัญญาคุณ อย่างประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าพรหมโลกชั้นอื่นทั้งหมด อรูปพรหม อรูปพรหมหรืออรูปาวจรภูมิ สมัยที่โลกยังว่างจากพระพุทธศาสนา บรรดาโยคีฤาษีชีไพรดาบส ที่บำเพ็ญตบะเดชะภาวนา รำพึงว่าอันว่าตัวตนกล่าวคืออัตภาพร่างกายนี้ไม่ดีเป็นนักหนา ก่อไปด้วยทุกโทษหาประมาณมิได้ ควรที่ตูจะปรารถนากระทำตัวให้หายไปเสียเถิด แล้วก็เกิดความพอใจเป็นนักหนา ในภาวะที่ไม่มีตัวตน ไม่มีรูปกาย ปรารถนาอยู่แต่ในความไม่มีรูป อรูปภูมิมี4ชั้น คือ อากาสานัญจายตนะภูมิ วิญญาณัญจายตนะภูมิ อากินจัญญายตนะภูมิ และเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ พรหมในชั้นนี้ไม่มีรูปร่าง มีแต่จิตเจตสิก เพราะเห็นว่าหากมีร่างกายอยู่นั้นจะมีแต่โทษ อาจจะไปทำร้ายซึ่งกันและกันได้ จึงบริกรรมด้วยความว่างเปล่า ยึดเอาอากาศซึ่งเป็นความว่างเปล่าเป็นอารมณ์ จนได้ฌานที่มีอากาศเป็นอารมณ์ เรียกว่าอากาสานัญจายตนะภูมิ ซึ่งมีอายุอยู่ได้ 20,000 กัป จากนั้นก็อาจภาวนาเพื่อจะได้ไปอยู่ในพรหมโลกขั้นสูงต่อไปได้อีก อายุของพรหมเหล่านี้จะยืนอยู่ได้ 40,000 60,000 และ 84,000 กัปตามลำดับ ชั้นที่ 17 อากาสานัญจายตนะภูมิ ชั้นที่ทรงอากาศไม่มีที่สิ้นสุด ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้ได้ยึดเอาอากาศเป็นอารมณ์ เป็นที่อยู่แห่งพระพรหมผู้เกิดจากฌานที่อาศัยอากาสบัญญัติไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์ ตั้งอยู่พ้นจากอกนิฏฐสุทธาวาสพรหมโลก ไปอีก 5,508,000 โยชน์ มีอายุแห่งพรหมประมาณ 20,000 มหากัป ชั้นที่ 18 วิญญาณัญจายตนะภูมิ ชั้นที่ทรงภาวะวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้ได้ยึดวิญญาณเป็นอารมณ์ พ้นจากอากาสานัญจายตนะภูมิขึ้นไปอีก 5,508,000 โยชน์ วิญญาณัญจายตนะภูมิเป็นที่อยู่แห่งพระพรหมผู้วิเศษ ผู้เกิดจากฌานที่อาศัยวิญญาณบัญญัติ พระพรหมผู้วิเศษไม่มีรูป และปฏิสนธิด้วยวิญญาณัญจายตนะวิบากจิต มีอายุแห่งพรหมประมาณ 40,000 มหากัป ชั้นที่ 19 อากินจัญญายตนะภูมิ ชั้นที่ทรงภาวะไม่มีอะไรเลย ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้ได้ยึดเอาความไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ เป็นที่อยู่แห่งพระพรหมผู้เกิดจากฌานที่อาศัยนัตถิภาวะบัญญัติ เป็นอารมณ์พระพรหมผู้วิเศษไม่มีรูป และปฏิสนธิด้วยอากินจัญญายตนะวิบากจิต ผลจากวิญญาณัญจายตนะภูมิขึ้นไปอีก 5,508,000 โยชน์ มีอายุแห่งพรหมประมาณ 60,000 มหากัป ชั้นที่ 20 เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ ชั้นที่ทรงภาวะมีสัญญาไม่ปรากฏชัด ที่สถิตแห่งพระพรหมผู้ได้เข้าถึงภาวะมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เป็นที่อยู่แห่งพระพรหมผู้เกิดจากฌานที่อาศัยความประณีตอย่างยิ่ง พระพรหมวิเศษแต่ละองค์ในชั้นสูงสุดนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้สำเร็จยอดแห่งอรูปฌาน คืออรูปฌานที่ 4 มาแล้ว มีอายุยืนนานเป็นที่สุดด้วยอำนาจแห่งอรูปฌานกุศลอันสูงสุดที่ตนได้บำเพ็ญมา เพราะเหตุที่ตนปฏิสนธิด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะวิบากจิตทั้งอยู่
อรูปฌานกุศลอันสูงสุดที่ตนได้บำเพ็ญมา เพราะเหตุที่ตนปฏิสนธิด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะวิบากจิตทั้งอยู่พ้นจากอากินจัญญายตนะภูมิขึ้นไปอีก 5,508,000 โยชน์ มีอายุแห่งพรหมประมาณ 84,000 มหากัป